นายพรเทพพุ่มสะอาดหรือเดี่ยวอายุ สี่สิบหก ปี อาชีพขับรถตู้รับจ้างทั่วไป พร้อมนายธนชัยแมงทองเพจทนายความประชาชน ได้เดินทางเข้าแจ้งความที่สน.สุทธิสาร เพื่อให้ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.สุทธิสารที่เกี่ยวข้องและแอดมินเพจแห่งหนึ่ง ทำให้นายพรเทพถูกดำเนินคดีอาญาและติดคุกฟรีกว่า หก เดือน นายพรเทพกล่าวว่าตนถูกแอดมินเพจหนึ่งแจ้งตำรวจสน.สุทธิสารจับกุมเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในข้อหาแอบอ้างแต่งกายเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจและหลอกบรรดาแฟนคลับในคดีน้องชมพู่ให้โอนเงินบริจาคจำนวน สามแสน บาทเพื่อช่วยเหลือแม่น้องชมพู่และนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ทั้งนี้ตนเองเข้ามามอบตัวที่โรงพักเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจโดยขับรถตู้โตโยต้าคอมมิวเตอร์สีบรอนเทาทะเบียนฮอนคูกชอชิง สี่ศูนย์สามหนึ่ง กรุงเทพมหานครมามอบตัวหลังถูกจับกุมมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเอากุญแจรถตู้ไปและอ้างว่าเพื่อเป็นการสะดวกในการเคลื่อนย้ายรถและไม่ได้ทำการยึดเป็นของกลางโดยหลังถูกจับไม่ได้รับการประกันตัวถูกส่งตัวเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนานหกเดือนต่อมาอัยการสั่งไม่ฟ้องในคดีคือยักยอกเงินบริจาคแต่งกายเลียนแบบตำรวจและนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ถูกปล่อยตัวจากเรือนจำเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมปีนี้ซึ่งในวันนี้ตนเองจึงต้องการให้ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.สุทธิสารที่เกี่ยวข้องกลั่นแกล้งตนเองถูกดำเนินคดีอาญาข้อหาปั้นพยานหลักฐานเท็จกลั่นแกล้งทำให้รับโทษทางคดีอาญาและลักทรัพย์นั่นคือรถตู้ที่หายไปรวมทั้งให้ดำเนินคดีกับแอดมินเพจ เอฟ ซี แม่ชมพู่ในข้อหาแจ้งความเท็จอีกด้วยด้านนายธนชัยแมงทองเพจทนายความประชาชนกล่าวว่าก่อนหน้านี้ตนได้พานายพรเทพไปที่กระทรวงยุติธรรมเพื่อขอให้มีการตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องในคดีซึ่งคาดว่าจะมีสามคนไล่ตั้งแต่ผู้กำกับโรงพักลงมารวมทั้งแอดมินเพจหนึ่งอีกด้วยขณะที่พันตำรวจโทรักเกียรติกล่าวว่าเบื้องต้นรับแจ้งความไว้แล้วและจะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อเสนอผู้บังคับบัญชาให้ดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไป ข่าวสารสำคัญครบทุกประเด็นติดตามได้ใน Dailynews Today ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาทาง Dailynews Online
ลุ้นทุกนัด มันทุกแมตช์ศึกบอลโลก สองพันยี่สิบสอง กับเดลินิวส์ลุ้นรับของรางวัลยิ่งใหญ่ พร้อมเชียร์ทีมที่คุณชื่นชอบ รวมของรางวัลมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท ข้อกำหนดและเงื่อนไขกติกาการเข้าร่วมกิจกรรม ต้องเป็นไปตามนโยบายที่บริษัทกำหนด เพิ่มเติมคลิก Website เดลินิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช